สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนแกะ Acer All in One รุ่น Aspire Z สาม เจ็ดหนึ่งห้า นะครับ วิธีการแกะนะครับ อันดับแรกก็คือให้ทำการแงะฝา ด้านตัวล็อก ของขาตั้งก่อนนะครับ ก็งัดขึ้นนะครับตรงนี้ด้านล่าง ล่างมันจะมี เขี้ยวอยู่ครับปากรัด แล้วก็ยกยกถอยหลังมานิดนึงนะครับ ข้างบนมันก็จะเปิด แล้วก็ดึงย้อนขึ้นข้างบน นะครับ จะมีเขี้ยวเนี้ยแงะช่วงนี้ครับ หนึ่งชิ้นนะครับ จากนั้นก็ทำการ ไขน็อต สี่ตัว จากนั้นยกขึ้นครับ ก็เป็นนั้นออกเรียบร้อย แล้วก็มองทางด้านล่างนะครับ จะมีน็อตสามตัว หนึ่ง สอง สาม ทำการไขออก ครับจากนั้นก็ หาอะไรมาแงะด้านข้างนะครับ ด้านมุมมุม นะครับแงะนิดเดียวแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นทีละน้อยนะครับเนี่ยตามมุมเฉย มันจะมีเขี้ยวอยู่ตามมุม นะครับ ครับแล้วก็ยกเลื่อนมาทางขวานิดนึง ก็เป็นวิธีการแกะ ฝาหลังนะครับ ของ Acer All in One แซด สาม เจ็ดหนึ่งห้า